สวัสดีเช้าอีกวันบ่เช้าแล้วครับสวยแล้ว เฮ็ดเวียกเพื่อสิ ได้กินข้าวก็สวยแล้วตอนนี้ประมาณ3 โมง3 โมงน่าจะได้ อันนี้คือพวกตีนพวกหยังครับพวกหางที่เขาเผาเมื่อคืน นี่ เขาก็สิมาแช่น้ำไว้เบิดคืนครับแล้วก็เพิ่นก็สิมาขูดขูดอันดำๆออก ขูดอันดำๆออกก็สิไป ปาดบ่ฟันบ่หรือหนึ่งเลย ฟันอยู่บ่ ฟันชิ้นน้อยๆแล้วกัน หนึ่ง ใส่ตะไคร้บ่ใบมะกรูดจังซี่บ่
หมดแล้วหนึ่งผมเปื่อยซะก่อน
หนึ่งนั้นไปแล้วก่อน ต้มแซ่บต้มหยังก็ได้ ต้มเล้ง หลายโคตรหลายเลยแต่เฮ็ดยากจักหน่อยเพื่อสิเปื่อย บ่เบิดมือพุ่นบ่
ทุกมื้อแล้ว
เบิดมือก็เปื่อยบ่บุ
แรงคนแรงจะได้กิน
มื้อแลงได้กิน แต่ว่าหนูยังอีกอยู่ตัวนึง แต่ว่ามื้อนี้สำเร็จรูปไปซะก่อนมันสวยแล้ว จักหน่อยก็สิได้ตัดหญ้าครับเตรียมกางเกงเตรียมเสื้อผ้ามาเรียบร้อยเสื้อแขนยาวเรียบร้อย กางเกงทหารนี่ใส่เฮ็ดเวียกดีขนาดเพราะว่าอยู่ค่ายก็ใส่เฮ็ดเวียกอย่างเดียว เบิ่งบันกอกครับ เอิ้นมินโดมากินข้าวกัน บันกอก กินข้าว อาบไปน้ำ ไปทางไหนล่ะ อะ กำลัง ล็อกบ่ห้องน้ำอาบน้ำน่ะ
ล็อก
โอ้ มากินข้าว
ห่วยอาบน้ำอยู่
เห็นกล้องบ่นี่โบกมือเนี่ย
บ่
นี่แม่
ห่วย
โอ้ดิดสาพร้อม ป่นปลากับ ซุปอิหยัง ซุปมะเขือ แค่มันซื้อปิ้งปลามานำ กับอันนี้อิหยังวะ หมกปลาตองบ่ว่าหมกปลาหยังดอกบ่รู้ บ่มีฮอดผักเลยไปเก็บผักก่อน ย่างเลาะนำหมู่นี่แหละภาษาสัมผัก เก็บผักครับ โอ้ยุงเทิงเดือนวะ เอามาข้างหลังครับ โอ้หมากมีหมากแล้ว หมากผักเกษตรครับทางคุณ โอ้พี่เดี๋ยวพ่อมาต้องข้ามไปครับ เดี๋ยวเราจะถือบุกรุก ยอดผักเกษตร โอ้โอ้โอ้หัวเสียบซะเนาะ นี่ไหมผักบุ้งกับบุอึดครับนี่ อยากผัดนี่เด็ดเอาเลย ไปล้างล้างน้ำล้างน้ำออกประมาณบ่มีสารพิษอยู่แล้ว เป็นหมากแต่ตัวฟังนี่ กฐินริมรั้วนี่แหละครับกฐินริมรั้ว มันบ่มีผักกินบ่แซ่บครับ ลุยเลยผักเกษตร เปลี่ยนบรรยากาศครับมองนั้นมันฮ้อน สังกะสีฮ้อน ต้องใส่ไผ่หญ้ามีบ่ไผ่หญ้าซุมื้อ
นี่
บ่แผ่นละจักบาทล่ะ
20 กว่าบาทนี่ล่ะ 25
แต่ก่อนเซาหาไว้เนาะซุมื้อนี้บ่30 40แล้ว ได้ต้นไม้มันจังสิเย็น เอาก่อน ยังไงทานบ่ของตัดของสำเร็จรูป ของตลาด ผมพลังก่อนครับ ผักแป้นอีกแล้ว ป่นปลาดุกบ่
ปลายังบ่ ตั้งปลาย่างปลาแห้ง
คือ พริกบ่เผ็ดว่ะ
มันจะแก่
แต่ว่าหน่วยนี่บ่แน่ <laughs> เอา
จะสมบ่ครับ
ผสมบ่
บ่ผ่าน
ทำตลาดแบบนี้ ขึ้นไป ครับเติมพลังก่อน อิ่มแล้ว เป็นยังไง ถังไฟหนึ่งวะ ถังไฟเป็นหนึ่งครับ ของฟืนห้องขันเก่าละ แปลงร่างครับบัดนี้ตัดหญ้าครับ เก่งทหารนี่สมัยเป็นทหารก็ใส่เฮ็ดเวียกอย่างเดียว อดมากก็ ใส่เฮ็ดเวียกอีก สุดเฮ็ดเวียกไม่ว่าสุดทหาร ประมาณละศูนย์ มาครับ เราจะเอาตรงนี้นะครับลกๆมองนี้ครับ มันจะเมียนมองนี้ละนี่ข้างหลังนี่ เมืองการแต่งตัวครับ เต็มยศ บอกเลย เดี๋ยว ขอตัวทำงานก่อนครับ สตาร์ทเครื่องขึ้นนี่ไกลกับห้องเพราะไกลแล้วครับนี่เอา ทำงานก่อนครับ โอ้ สุดยอดครับ ฮ่าแดดฮ้อนสุดยอดแขนลอยเลย ตอนนี้ก็สิประมาณเที่ยงครับ พักเมื่อยครับพักเมื่อย แดดเมืองแดดครับ แต่ว่ากับ ใครเนี่ยเก่าๆครับ อันนี้ถือว่าบ่ฝีมือปานใดครับมันบ่เปลี่ยน มันบ่เตียนบ่เฮ็ดบ่เตี้ยบ่ต่ำปานใด แต่ว่าก็สะอาดอ่านตาเก่าๆ ต่อไปก็สิเก็บน้ำมันนี่ครับเก็บน้ำมันนี่ออก โฮมดีครับเจ้าไก่มาใหม่หมองนี้ครับบัดนี้จังโฮม ทั้งอยู่ข้างหลังจังหน่อยจังบ่น่าเกลียดนะครับเนาะแต่ว่าบางคนก็มาไกลครับเขาจะมาเซารีสอร์ทเขาจะย่างมาเบิ่งไก่โอ้ตัวนี้ตัวนี้สวย ใครสนใจก็ ติดต่อได้เหมือนเดิมครับ เบิ่ง พักสมัยกินน้ำจะเข้ากันครับ ก่อนเนาะ รู้สึกว่าวินโดว์นี่ว่าจะเห็นหนังอยู่นี่นะครับ ถ้าเราตีงคิงไปใส่อยู่ ทำอะไร นะ ทำอะไรมากอก ไม่เห็นเลยไงเขาตัดหญ้า
ไม่เห็น
ไม่เห็น ไม่ได้ยินด้วยใช่ไหม
ไม่
นางเบิ้งบัดมือเล่นบ่
ว่าไง
ไหนไหนดูฟันหน่อยสิ
ไม่
โอ้โหไปนั่งน้ำแม่เย็นด้วย สมวยกัน
ไม่ มันร้อน
ขอนั่งจะข้าวเห็นยังมึงยูทูบ เรื่อยๆ เอาสมวยจะข้าวกันครับตรงคล้องก่อน แขนลอยเบิด เสร็จครับมีอันนี้ ครับจังหน่อย เบิ่งเกือบ ไง เกือบ <laughs> Converse ไปนี่ ใส่ Converse ไปเฮ็ดเวียก น้ำเสร็จวะครับ จุ่มผ้ามันหมาดเสร็จ เปียกมันก็สิซึม เบิ่งทางนี้ครับ นึ่งไว้เป็นมือครับหมอความมันนั่นเพิ่นว่าบางอย่างนี่สุดยอดเลยล่ะเปื่อยๆนี่เด็ดบอกเลย ทางพุ่นกับฝูงบินต่ำอีกครับ ทำความสะอาดครั้งยิ่งใหญ่เฮ็ดให้มันเบิด โอ้หมากมังกร โอ้กินหอดวิลล่าได้นะครับเพิ่นจะมักยำ เพิ่นจะมักกินเด้มักเอาผลไม้ให้กินมันก็จะติดน้ำแก้มน้ำหยังเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่ ว่ามันยุงจับ เพราะว่าเพิ่น แห้งสีเหลี่ยๆเนี่ยยุงให้มักจับดี เรื่อยๆครับเรื่อยๆทำเรื่อยๆ หมองนี้ให้อยู่ครับห่มอยู่ห่มอยู่ถ้าตัดดีๆต้นไม้ขึ้นดีๆก็ห่มครับอยู่นี่โอ้ลม เย็นครับ ลมเย็นอยู่แต่ว่าแดดยามนี่มันร้อนนะครับ แดดร้อนแต่ว่า อากาศบ่ร้อนอากาศเย็นดีสบายอยู่ใต้ร่มไม้นี่คือสบายเลยครับ ผูกอูผูกเปียนี่ลมลื่นเลยล่ะ บรรยากาศถือว่าดีผมว่า อันนี้บ่ได้ย่องรีสอร์ทนะครับนะแต่ว่ามันลมลื่นครับแต่ว่าแค่เราปรับทำความสะอาดจังหน่อย สะอาดก็หมู่บ้านครับสะอาดก็หมู่บ้าน มื้อนี้อาจจะ ยังบ่แล้วแต่ว่าก็ได้หลายเปอร์เซ็นต์อยู่มื้ออื่นแล้วแน่นอนครับ นี่ เพิ่นมีลูกหน่อยพร้อมครับมีหลานสาวโอ้ลูกสาว มี สาวน้อยด้วยสาวน้อยนอนแทนที่วิลล่าแล้ววิลล่ายังไม่มา รับปุ๋ยรับปุ๋ย เต็มอูอาญะ กำลังอุดมสมบูรณ์ครับเล็กหน่อย เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกครับพ่อเพิ่นก็ตัดหญ้าอยู่พุ่น แม่เพิ่นก็ไปทำความสะอาดห้องให้ ยายสานะครับเอาก็ ย่างไกลไปไกลมาเฮาก็กวยให้ครับเพิ่น ยากเวียกนะครับซอยๆกันไป มีพัดลมหน่อยพร้อมเด้อครับนั่นพัดลมหน่อย พัดลมหน่อยส่วนตัวด้วยจะได้ไม่ร้อน
เป็นไง
นี่หยัง
น้องหลับสบายดี
มากวยน้องนี่มันเร็วบ่มีเวียกนะ
ป่วยบอหนูโนเวบแม่นน้องหนูเซอ
โอ้บันกอก มากวยว่าแม่นน้องโน่เพิ่นว่า บันกอก ติดเจียมม่อมแง้มครับช่วงนี้บ่รู้ว่าสิว่าจังได๋ล่ะครับ เล็กน้อยเนาะ หนักใจนำ ต้องสอนดีๆครับ อันนี้มันก็ไปไกลละจักสิว่าจังได๋ ว่าเผลอๆมันก็ให้เฮาหมดแล้วครับ แม่นบ่ ได้เล่นหลายเกมนั่น เหมือนเดิมครับ ตามวัยนะครับเด็กน้อย ไปบอกหัดให้เล่นโทรศัพท์แต่น้อยเป็นสิแหละครับ ก่อนนอนพอดีผมว่าก่อนนอนก็บ่ดีแล้วแต่ ต้องสอนให้พอดีพอประมาณแต่น้อยครับต้องน้อยหน่อยเลย เพราะว่าซุมื้อนี้เขาเจ้าสิมักจับใส่โทรศัพท์เนาะครับ ตื่นมาแบบว่างอแงเนี่ยก็เอาโทรศัพท์มาเล่นมันก็อยู่เด็กน้อยก็อยู่อีหลีครับ เช่นวิลล่าจังซี่ก็อยู่ บัดทีนี้ใหญ่มากก็ติดครับ เอาทำงานก่อนนะ โอ้รับแล้วรับแล้วครับพญามื่นตาบ่มีคนป่วยรับแล้ว ปล่อยนางนอนไปก่อนครับ
เพื่อเรียกก็เมื่อยไปแห้งคุณต้องมาฟังเลยใช่ไหม
ยามแรงกินข้าวครับนี่ อันนี้เป็น
ตีน
ตีน หางตีน ดังบ่ หนึ่งแล้วมันจะไปเปื่อยจังซี่ ตำเอียงนี่ก็เหลียแท้
ตำหู
โอ้มันบักโดหลดเหลียครับ
แหลมกอกหรือแหลหยังแล้วบ่รู้ หิวเต่า
ได้สากก็ออกมาตัดหญ้าครับ มารอชมคลิปของต่อไปครับคลิปต่อไปพุ่นละเฮาสิอาจจะต้มเล้งหรือว่า ซอยจุ รอติดตามอันนี้เอาไปต้มเด้อคันบ่เบิดนั่น
เนี่ย
เอามันกินได้บ่ต้มเล้งต้มหยังไหม
โอ้มันบ่มีเนื้อมันกินได้
บ่ ต้มไปเปื่อยๆเลยเนาะ จัก3 มื้อ
เว้ย
แต่ว่าน่าสิซอยจุแหละแซ่บสุดแล้ว
เอาบีไว้อีกแก้วอยู่
ต้องมีเพียพร้อม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้า มื้ออื่นปิ้งหนูกับวินโด
เอาคือปิ้งดูเลย
เอาปิ้งตั้งถ่ายคลิปงามๆบักโดท่านละกินด้วยเนี่ย
แม่หนูบ่ทัน
มันพลาดเนาะ
คืนนี้หนูพลาด
มันเป็นผู้พ่อของดีว่า
เปื่อยๆเปื่อยๆเล่นบ่ แต่ว่าทางกระดอกพอดียำ ตีนเปื่อยๆกล่องไฟกับท่านดับอยู่ครับ
จับยังเพิ่นหากระดับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ก็สิดังดีดัง